มือถือช้าอืดทั้งๆที่มีแรมเยอะอยู่แล้ว มาดูวิธีเคลียร์แรมล้างแคชกันเลยดีกว่า เพื่อให้เครื่องเราลื่นไหลมากยิ่งขึ้นสำหรับท่านที่มีแรมเยอะพอสมควรอยู่แล้ว หรือมีแรมน้อยก็ตามทำตามในคลิปนี้แล้ว เครื่องจะลื่นขึ้นเร็วขึ้น ตามเข้าไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับเรามาดูวิธีกันเลยนะครับ ในวิธีที่หนึ่งจะนำมาแนะนำนะครับหนึ่งจะแนะนำให้เป็นวิธีการใช้แอปนะครับ ในวิธีนี้การใช้แอปเนี่ยมันจะสะดวกในเรื่องของการใช้งานนะครับ ผู้ออกแบบและพัฒนาแอปเขาก็ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ ทุกๆแอปที่ได้นำมารีวิวแนะนำให้นะครับ ก็จะเป็นแอปที่ผ่านการใช้งานด้วยตัวหนึ่งเองจริงๆแล้วนะครับ มั่นใจได้เลยครับ มันไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน ยกเว้นว่าเครื่องของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่รองรับในแอปแอปนั้น หรือว่ามันมีปัญหาจริงๆนะครับ ตรงนั้นถ้าติดปัญหาอะไรก็สอบถามมาได้ที่ใต้คลิปนี้ได้ตลอดนะครับ จะได้ช่วยแนะนำแก้ไขกันได้นะครับ ไปดูขั้นตอนวิธีการกันเลยครับ เปิดที่ Google Chrome ครับ แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาไปนะครับ RAM Booster Extreme Speed Free พิมพ์ไปตามนี้นะครับ พอพิมพ์เสร็จนะครับ เลื่อนไปนะครับ เราจะมาเจอช่องที่สองนะครับ คือ RAM Booster Extreme for Android ขีด เอ พี เค นะครับแหล่งที่มาเขาก็คือมาจากเว็บไซต์ เอ พี เค pool ดอท คอม นะครับ ตัวนี้กดเข้าไปเลยครับ ให้เราไปกดดาวน์โหลด เอ พี เค ตัวนี้นะครับ เขาจะมีโฆษณาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดกากบาทปิดไป เขาจะมีข้อความแจ้งเตือนเราต้องมีสิทธิ์พื้นที่จัดเก็บในการดาวน์โหลดไฟล์ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ บางคนก็ไม่ถาม เพราะว่าเปิดไว้แล้ว บางคนก็ถาม ถามแบบนี้ให้กดต่อไป กดอนุญาต กดดาวน์โหลด ในขั้นตอนนี้เราก็รอครับ ให้เขาดาวน์โหลดจนเสร็จก่อนนะครับ มีหลายคนถามมานะครับ เราไปดาวน์โหลดไฟล์ เอ พี เค หรือว่าแอปอยู่นอกเหนือจาก Play Store จะมีปัญหาไหม มีปัญหาเรื่องไวรัสไหมมีครับ แต่เราจะต้องรู้จักวิธีการกดอย่างถูกต้องนะครับ วิธีการกดอย่างถูกต้องก็คือ เราต้องอ่านก่อนแล้วเราค่อยตัดสินใจกดลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาที่มันขึ้นมาแจ้งเตือนอะไรก็ตาม ถ้าเราอ่านแล้วเราไม่โอเค เรากดกากบาทปิดทิ้งไปเลยครับ แล้วยังไงก็มาดูในคลิปนี้ก่อนนะครับ ดูให้ละเอียดก่อนค่อยลงมือทำนะครับ ตัวที่ป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวเราเองครับ เราอย่าเผลอไปกดตกลงยินยอมยอมรับเงื่อนไขหรือกดกากบาทก็ตามครับ เราต้องอ่านก่อน ถ้ารู้สึกว่ามันดาวน์โหลดช้าเกินไปแบบนี้นะครับ เราเลื่อนขึ้นไป เราจะเจอกากบาทแล้วก็อังกฤษไทยแบบนี้นะครับ กดกากบาทครับ กดกากบาท เราจะเจอไฟล์ดาวน์โหลดมาแล้ว มันจะขึ้นมาแบบนี้ เขาจะบอกว่าไฟล์ประเภทนี้อาจเป็นอันตรายต่ออุปกรณ์ของคุณ ยังต้องการเก็บไฟล์ตัวนี้หรือไม่ เราต้องการครับ กดตกลง แล้วก็กดเปิดครับ เครื่องบางท่านอาจจะมีข้อความแจ้งขึ้นมาแบบของหนึ่งนะครับ บางท่านก็ไม่แจ้งนะครับ แสดงว่าเปิดไว้แล้ว ถ้ายังไม่เปิดเหมือนของหนึ่ง ให้กดไปที่การตั้งค่าครับ แล้วไปโยกสวิตช์เปิดตรงนี้ครับ แหล่งไม่รู้จักตัวนี้ครับ ให้เรากดอนุญาต กดตกลง กดติดตั้ง ถ้าใครเข้าไปเปิดเมื่อสักครู่นี้แล้ว แล้วกลับมามันไม่มีให้ติดตั้ง ให้ท่านผู้ชมไปเปิดดูที่แฟ้มไฟล์โฟลเดอร์ที่เป็นแฟ้มสีเหลืองๆนะครับ แล้วไปเปิดหาในแฟ้มที่ชื่อว่าดาวน์โหลด ตัวไฟล์ เอ พี เค ตัวนี้จะไปอยู่ในนั้นนะครับ จะชื่อ Booster Extreme เสร็จแล้วนะครับ กดเปิด กดอนุญาต กดตกลง ในหน้าแรก เขาจะโชว์แบบนี้ขึ้นมานะครับ สีแดงอันนี้คือพื้นที่ ram ของเราที่ถูกใช้ไปแล้ว สีเขียวคือพื้นที่ ram ที่ว่างเปล่าอยู่ ให้เราไปที่ตัวนี้ก่อนนะครับ Task Killer นะครับ เขาจะโชว์แอปต่างๆที่อยู่ในตัวเครื่องเรานะครับ ตัวนี้นะครับจะโชว์ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้ามันมีสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายถูกอยู่ข้างหลังนะครับ หมายถึงเราอยากให้แอปเหล่านี้ทำงานอยู่เบื้องหลัง ถ้าเราไม่ต้องการให้แอปเหล่านี้ทำงานอยู่เบื้องหลัง เราก็เอาเครื่องหมายถูกออกครับนะครับ ในที่นี้เราก็เลือกไปครับ เราจะเอาอะไรออกบ้างนะครับ อย่างในที่นี้นะครับ Facebook เนี่ยเราออกนะครับ แต่การเอาออกหรือไม่เอาออกมีผลยังไง ก็คือถ้าเกิดเอาออกนะครับ อย่างเช่นกรณี Facebook เนี่ย ถ้าเพื่อนเราส่งข้อความหาเรา การแจ้งเตือนก็อาจจะไม่โชว์ เพราะ Facebook ไม่มีการทำงานเลย จะโชว์ก็ต่อเมื่อเราต้องกดเข้าไปใน Facebook แล้วไปดูข้อความ ดังนั้นแอปไหนที่เราไม่ได้ใช้งาน เขาจะไม่ทำงานที่เป็นกากบาท ถ้าเราเลือกกากบาทนะครับ แต่แอปไหนที่ติ๊กเครื่องหมายถูกไว้เนี่ย เขาจะทำงานอยู่เบื้องหลัง ดังนั้นในขณะที่เราใช้แอปอื่นๆอยู่ของเราเอง อย่างเช่นเราเล่นเกมอยู่ การแจ้งเตือนของแอปแอปนั้นก็ยังมีการแจ้งเตือนอยู่ แล้วก็ทำงานอยู่ได้อยู่เบื้องหลังในขณะที่เราไม่ได้เปิดเลยนะครับ แล้วที่เป็นสัญลักษณ์รูปหัวใจเนี่ยครับ เขาจะเขียนว่า whitelist ในที่นี้ก็หมายถึงตัวแอปให้เป็นรูปหัวใจไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เราไปปิด หรือว่าให้เขาหยุดการทำงาน สังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นไฟล์ตัว Android นะครับ .com ตัวนี้ครับ พวกนี้ไฟล์พวกนี้ล้วนแต่เป็นไฟล์มีความสำคัญต่อเครื่อง ดังนั้นเราต้องปล่อยให้เขาทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ เราไม่ควรที่จะไปปิดเขา ดังนั้นเขาก็เลยเป็นรูปหัวใจตัวนี้ครับ เราไม่สามารถกดอะไรได้เลยนะครับ นะครับ whitelist นะครับ เราไม่ต้องไปหยุดเขานะครับ เราจะหยุดเขาได้ตัวที่เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ เรากดให้เป็นกากบาทซะนะครับในที่นี้เดี๋ยวหนึ่งจะปิด Free Fire เพราะว่าจะเล่นแต่ อาร์ โอ วี นะครับ ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกที่ อาร์ โอ วี ไว้นะครับ ที่เป็นเครื่องหมายถูกเนี่ยครับ สามารถเอาออกได้หมดเลยนะครับ แต่แนะนำให้ดูให้รอบคอบก่อนนะครับ อย่างไลน์เนี่ยไม่อยากให้มันแจ้งเตือนอยู่ข้างหลังแล้วก็ออกก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดว่าพวกไลน์พวกอะไรมีความสำคัญ เราจำเป็นต้องให้มันแจ้งเตือนหรือว่าแอบทำงานอยู่เบื้องหลังเราก็อย่าไปเอาออกนะครับอ่ารูปเอาออกนะ ซัมซุงครับเนี่ยครับ เราไม่ใช้อะไรนะครับ เราก็ติ๊กให้เป็นกากบาทซะนะครับอ่าพอติ๊กเสร็จมาแล้ว เราก็มากดตรงนี้ครับ ตรง Q นะครับ เนื่องจากว่าแอปที่เราใช้เป็นแอปฟรี ดังนั้นเขาก็จะมีโฆษณาขึ้นขึ้นมานะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับ เขาจะมีเลขอยู่นะครับ นับถอยหลัง ถ้าตัวเลขเนี่ยเขาไม่ได้นับอะไรแล้วนะครับ เราให้เราไปมองหาตัวกากบาท หรือคำว่าปิด หรือว่าโค้ชนะครับ วิธีการใช้แอปฟรีนะครับ เป็นแบบนี้ ในที่นี้มีกากบาทตรงนี้ กดกากบาทนะครับ เขาก็จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่า RAM Booster Security Full by Killing Select Task ก็คือเขาเคลียร์ล้างแอปที่อยู่เบื้องหลังให้เราออกไปแล้วนะครับ ซึ่งในนี้นะครับ ram ของเรานะครับ ก็จะมีพื้นที่คืนกลับมา สี่ร้อยยี่สิบ เมกะไบต์นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้กดโอเคครับ หลังจากที่เราทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ให้เรากลับไปที่ Booster ครับ ในแถบด้านบนนะครับ เห็นไหมครับว่าพื้นที่ ram เราที่เป็นสีเขียวนะครับ ได้ปริมาณเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้พื้นที่ ram เรากลับคืนมาแล้วนะครับ เพียงเท่านี้มือถือของเราก็จะกลับมาลื่นไหลเหมือนเดิมแล้ว สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ติดตามเทคนิคดีๆได้ในหนึ่งโมบายมวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปดีๆมีสาระด้วยนะครับ สวัสดีครับ